ครับ สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่ 24 มิถุนาครับ เมล็ดกาแฟ ตอนเช้าบ่มีหยังให้เบิ่งครับ มีแต่เม็ดกาแฟนี่ล่ะ อยู่กับกาแฟล้วนๆ เลย กาแฟเม็ดใหญ่ๆ หอมๆ ครับ บดคั่ว คั่วพิเศษ บดมาแล้วหอม ย่างผ่านหนทางก็ถืกกลิ่นก็ได้กลิ่น กลิ่นแฮงคือหยังนี่ หอม หอมจนแสบดัง ผู้ใดผ่านมาซอยคอนแวนต์ฝากแวะมาอุดหนุนแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อครับ เม็ดมีแต่เม็ดงามๆ ใหญ่ๆ ครับ ตั้งแต่ย่างผ่านยังได้กลิ่นเลย คั่วพิเศษครับ สั่งคั่วพิเศษ หอม รสชาติกลมกล่อม กินไปแล้วดีดอยู่หมดมื้อหมดเว็น แฮงครับ กาแฟซุมนี้ อาราบิก้า อาราบิก้าเหนือ สั่งมาจากดอยช้างโดยพิเศษเลย แล้วก็มาคั่วแบบไฟพอดีพอดี หอม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผู้ใดผ่านมาทางนี้แวะมาชิมเลยครับ กาแฟมะพร้าว กาแฟน้ำส้ม เพื่อสุขภาพ บ่มีน้ำตาล เบิ่งเม็ดกาแฟแหน่ โอ้ย หอม ย่างผ่านซื่อๆ บ่ทันบดก็ได้กลิ่น หอม หอมแฮงคือหยังพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ